Very good, good game.
Thank you.
พี่เพิ่งสัมภาษณ์ศฤงคารเมื่อปลายปีที่แล้วว่านี่คือเกมไทยลีกเกมแรกของศฤงคารจากระยอง FC แล้วก็ตัวจริงครั้งแรกๆกับทีมชุดใหญ่วันนี้เกมที่3เหน่งได้ลงเล่นแล้วพี่มองจากข้างนอกคือมันเยี่ยมมากอะรู้สึกยังไงกับวันนี้ฮะ
ครับก็ตอนแรกรู้สึกดีใจครับอย่างแรกเลยดีใจที่ทีมสามารถคว้า3แต้มแรกปลดล็อกในฤดูกาลนี้ได้ครับผม
ครับผมการยืนกับพี่ๆ3คนอย่างพี่เก่งแล้วก็พี่ไม้เนี่ยมันเป็นโอเคเลยใช่ไหมฮะต้องปรับตัวไหมฮะกับการยืน3
ครับผมก็เคยได้ซ้อมร่วมกันตั้งแต่ปีที่แล้วก็ปรับตัวแค่เล็กเล็กน้อยคือการยืน3พวกพี่ๆเขาก็ช่วย support ได้ดีครับ
ครับผม
Good, good, good.
มีเพื่อนๆแซวเยอะเลยการที่เราตัวเล็กกว่าผู้เล่นต่างชาติของเชียงใหม่มีวิธีรับมือยังไงฮะทั้งสองคนของเขาตัวใหญ่มากเลย
ครับก็ใช้จังหวะการอ่านเกมเอาครับบางที เพราะว่าแล้วก็ช่วยกัน support มี ข้อคนหนึ่งก็มีรุ่นพี่ support อย่างเงี้ยครับ
ครับผมแล้วกับ3คะแนนวันนี้ล่ะครับ
ครับก็3คะแนนวันนี้ก็ถือว่าพวกเราทำเต็มที่แล้วก็ประสบความสำเร็จในแมตช์นี้ครับก็ต้องขอบคุณแฟนบอลที่เข้ามาชมหรือว่า เชียร์ทาง ทีวีครับที่เข้ามาให้กำลังใจพวกเราครับต้องขอบคุณมากครับ ครับ